มันจะมีจริงๆเหรอวิตามินที่ช่วยให้พ่อแม่เลี้ยงลูกได้อย่างมีคุณภาพ
เอาล่ะฟังดีๆบ้านไหนอยากให้ลูกพัฒนาการดีถามอะไรตอบได้ต่อจิ๊กซอว์ก็เก่งมาฟังทางนี้เลยค่ะ
เด็กจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับคนเลี้ยงเป็นหลักเขาเห็นอะไรเขาก็จะซึมซับสิ่งนั้นกลับมา
พ่อแม่ที่ปล่อยให้ตัวเองอ่อนเพลียเครียดนอนน้อยแล้วเอาอารมณ์มาลงกับลูกแบบนี้ลูกจะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีได้ยังไง
กลับมาบ้านเหนื่อยๆลูกร้องไห้นิดนึงก็หัวเสียอารมณ์เสียแล้ว
อยู่ด้วยกันมีแต่จะทะเลาะกันบรรยากาศในบ้านก็ moody
แล้วแบบนี้จะเอาอารมณ์ดีๆแบบไหนมาแบ่งเวลาสอนลูกล่ะ
เด็กก็เหมือนผ้าขาวถ้าเขาอยู่ในสภาวะที่อารมณ์ดีต่อให้เราไม่ต้องสอนอะไรมากเขาก็เป็นเด็กที่ฉลาดได้ค่ะก็เพราะพื้นฐานอารมณ์ที่ดีนี่แหละทำให้สมองเขาเปิดรับต่อการเรียนรู้ได้ดีพูดก็ดูเหมือนง่ายแล้วจะทำยังไงให้พ่อแม่ที่เหนื่อยก็เหนื่อยงานก็เยอะลูกก็ต้องเลี้ยงแถมต้องมาฟังเสียงเด็กงองแงอีกอารมณ์ดีได้ล่ะก็แค่ทำให้ร่างกายสดชื่นตื่นตัวตลอดเวลาไม่รู้สึกเหนื่อยเพลียจนเกินไปแค่นี้เราก็อารมณ์ดีขึ้นแล้ว Rungpfamily ก็ได้มีตัวช่วยมาให้กับทุกบ้านแล้วคือน้องมาทิราวิตามินรวม
บ้าน
plus แคลเซียมนั่นเอง
ไม่ว่าแม่จะรู้สึกเพลียนอนน้อยปวดหลังปวด